เงียบซะขนาดนี้ ฉันว่าไม่ค่อยดีแล้วนะคะ ดูเหมือนว่าพวกเขาจะต้องลงมือทำอะไรกันสักอย่างแล้ว
เอะเหมือนจะมีไอเดีย ลองทำแบบนี้ดูดีไหม
การที่เราจะพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ เราคงต้องเริ่มต้นอย่างมีขั้นตอน ไม่ใช่ว่าจะเริ่มอย่างไรก็ได้ ไม่งั้นอาจลงท้ายด้วยการมีผลิตภัณฑ์ออกมา แต่ไม่ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าอยู่ดี ฟังดูเหมือนจะซับซ้อน แต่จริงๆ แล้วมีขั้นตอนง่ายๆ เพียง 5 ขั้นตอนเท่านั้นนะคะ เริ่มต้นกันเลยไหม มา ขั้นที่ 1 สำรวจตลาด โดยศึกษาลูกค้ากลุ่มเป้าหมาย ว่านิยมสินค้าหรือผลิตภัณฑ์รูปแบบใด ราคาประมาณเท่าไหร่ ผู้นำสินค้าไปวางขายที่ไหน หรือขายผ่านช่องทางใด ขั้นตอนที่ 2 ระดมความคิด โดยเราจะทำการหาแนวทางพัฒนาผลิตภัณฑ์ต้นแบบ โดยใช้กระบวนการคิดเชิงออกแบบ หรือ Design Thinking Process มาช่วยเพื่อให้ได้คำตอบว่าผลิตภัณฑ์ของเรานั้นจะเป็นที่ต้องการของลูกค้าหรือไม่ สามารถทำได้จริงหรือไม่ มันจะช่วยทำให้ธุรกิจของเราอยู่รอดและยั่งยืนหรือไม่ และเมื่อเราได้ไอเดียจากการคิด สังเกต วิเคราะห์ ก็มาถึงขั้นตอนที่ 3 คือ การทดลองทำผลิตภัณฑ์ต้นแบบ โดยการใช้วิธีที่แตกต่างจากเดิม เช่น ปรับส่วนผสม ออกแบบรูปลักษณ์ใหม่ ปรับขนาด หรือเพิ่มประโยชน์การใช้งานให้สอดคล้องกับกลุ่มของลูกค้า หรือตลาดเป้าหมายใหม่ เดี๋ยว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  ยังไม่จบ ยังมีข้อต่อไป ขั้นตอนที่ 4 ทดสอบตลาด เราจะนำผลิตภัณฑ์ต้นแบบไปทดลองวางขาย หรือนำเสนอกลุ่มเป้าหมาย ให้ทดลองใช้ เพื่อหาผลตอบรับและนำมาปรับปรุงผลิตภัณฑ์ก่อนวางจำหน่าย ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ขั้นตอนที่ 5 นำผลิตภัณฑ์ไปวางขายในตลาด นำผลิตภัณฑ์ไปวางขาย ณ จุดจำหน่ายที่เหมาะสมกับกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย เพื่อให้เข้าถึงง่าย และรวบรวมความเห็น เพื่อนำมาปรับปรุง พัฒนาผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่อง แล้วก็จบแบบ Happy Ending สรุปนะคะ การพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่มี 5 ขั้นตอนดังนี้ 1. สำรวจตลาด โดยศึกษากลุ่มลูกค้าเป้าหมาย ว่านิยมสินค้าผลิตภัณฑ์รูปแบบใด ราคาประมาณเท่าไหร่ ควรนำสินค้าไปวางขายที่ไหน หรือผ่านช่องทางใด 2. ระดมความคิด โดยเราจะทำการหาแนวทางการพัฒนาผลิตภัณฑ์ต้นแบบ โดยใช้กระบวนการคิดเชิงออกแบบ หรือ Design Thinking Process เป็นตัวช่วยเพื่อคัดเลือกแนวทางที่เหมาะสม 3. ทดลองทำผลิตภัณฑ์ต้นแบบ โดยการใช้วิธีที่แตกต่างจากเดิม เช่น ปรับส่วนผสม ออกแบบรูปลักษณ์ใหม่ ปรับขนาด หรือเพิ่มประโยชน์การใช้งาน ให้สอดคล้องกับกลุ่มของลูกค้า หรือตลาดเป้าหมายใหม่ 4. ทดสอบตลาด นำผลิตภัณฑ์ต้นแบบไปวางขาย หรือนำเสนอกลุ่มเป้าหมายให้ทดลองใช้ เพื่อหาผลตอบรับ แล้วนำมาปรับปรุง ก่อนนำผลิตภัณฑ์ออกสู่ตลาดจริง 5. นำผลิตภัณฑ์วางขายในตลาด นำผลิตภัณฑ์ที่วางขายและจุดจำหน่ายที่เหมาะสมกับกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย เพื่อให้เข้าถึงได้ง่าย และรวบรวมข้อมูลผลตอบรับ เพื่อนำมาปรับปรุง พัฒนาผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่อง ง่ายๆ แค่นี้ไม่ยากเลยค่ะ